โอเค เรากลับมาแล้วนะครับกับการแข่งขัน CPSK Overwatch นะครับเมื่อกี้มีปัญหาด้านอินเทอร์เน็ตเราก็รีเกมกันไปรอบหนึ่ง ตอนนี้เราแข่งขันกันระหว่างทีม Res0lute และทีมกูมี Tiwter ในสายล่างนะครับ แล้วก็เป็นคู่สุดท้ายของวันนี้แล้วด้วย แล้วก็ ด่านที่เราเลือกกันนะครับ ตอนนี้คือเนปาลซึ่งเป็นด่าน Capture Point นะครับในด่านแรก ด่านนี้ก็วันนี้ออกมาสองรอบแล้วล่ะ ก็จะมีคู่นี้นะครับ แล้วก็มีคู่อีกคู่หนึ่งก่อนหน้านี้ที่เราเล่นแบบนี้เหมือนกัน ซึ่งตรงแบบนี้นะครับ ก็ทั้งสองทีมอาจจะพยายามเข้ามายึดทางฝั่ง high ground ด้านบนนะครับ หรืออาจจะเข้ามาทางประตูโค้งก็ก็ได้นะ แต่ว่าตรงนี้ก็จะยากหน่อย แล้วรู้สึกว่าเกมจะค้างหรือเปล่า โอเค เยี่ยม ยังโหลดตัวละครอยู่น่าจะประมาณนี้ละกัน และทางทีมกูมี Tiwter นะครับ ก็เลือกที่จะบุกขึ้นมาทางด้าน high ground นะครับ เช่นเดียวกับอีกทีมหนึ่งรู้สึกว่าจะเอาบุกเข้ามาด้านล่างแล้วน่าจะเข้าไปใน point แล้ว ตัวนี้เกมกระตุกมากจนไม่รู้จะดูอะไรอยู่เหมือนกัน แหมผมต้องกลับไปดูแก้ปัญหาเทคนิคก่อนหรือเปล่าเนี่ย สักครู่หนึ่งนะครับ ขอจัดการกับปัญหาด้านเทคนิคก่อน อ่ะเหมือนจะดีขึ้นนิดหน่อยโอเคครับเราตอนนี้ทางทีม Res0lute นะครับ สามารถที่จะ Capture Point ไปได้นะครับ แล้วก็ ทางฝั่งทีมกูมิ Tiwter ก็ Capture Point คืนไปได้บ้าง แต่ทาง Res0lute ก็ยังยืนอยู่ด้านนอกเหมือนกันครับก็แล้วก็มี sentry ตั้งกันไว้ด้วยนะ และ Res0lute อ่าทางทีมกูมี Tiwter เอ้ยทีม Res0lute นะครับ เข้า point มาจากทางด้านอีกด้านหนึ่งเลยทีเดียว ก็มีรายหากลางโลกกันไม่อยู่ครับ แล้วก็ยิง contest point ไปด้วยในขณะเดียวกัน แต่ทางทีมนู้นก็มากันหลายคนนะอ่าคนเดียวแล้วนะโลอ่าทำมดดาวมาฟาดโดนไลฮาร์ดไปตะล่วงไปครับ ตอนนี้ก็ทางทีม Res0lute ต้องถอยออกมาก่อนทางด้านนอก ทางทีมกูมี Tiwter ยังยึดได้อย่างเดียวนะครับมีรถฮอกเข้ามาทางด้านในนะครับ แต่โอตรงนี้เขามีกันไว้ได้อย่างดีเอามีตีว่าครับแต่ทำไมทางทีมกูมี Tiwter เลือกที่จะเข้ามาทีละตัวเนี่ยกลายเป็นว่าก็ปล่อยให้เขา kill ได้ เรื่อยๆอ๋อแต่เขาอ๋อเป็นทางของ ทีมกูมี Tiwter ยึดอยู่เมื่อสักครู่นี้และทางทีม Res0lute ก็สามารถเคลียร์เข้าไปได้ นะครับและ ทีมกูมี Tiwter ยึดได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียว มาลองดูการยึดกลับของทางทีมกูมี Tiwter นะครับว่าเขาจะทำอย่างไร ครับเขาเลือกที่จะเข้ามาทาง high ground นะครับ แล้วก็ดีว่าก็เอามี Nerf This รอออกมาครับ โอ้โหแล้วมาทางด้านหลังแต่กลางโล่กันไว้ได้พอดีใช้ได้เลยทีเดียว ดีว่าพยายามยืนเคลียร์โล่ไลฮาร์ดอยู่ทางด้านบนนะครับ ส่วนทางด้านล่างเพื่อนก็น่าจะรอให้ เคลียร์โล่กันไปก่อน ด้านหลังมีประเด็นอะไรกันหรือเปล่าโอ้โหมีการส่ง ดีว่าเข้ามาเคลียร์ข้างด้านในนะครับ แต่ก็เสียหุ่นแล้วก็เสียชีวิตไป ดีว่าเปลี่ยนใจอาจจะเข้ามาล้วงจากทางด้านหลังนะครับ แต่ด้านหลังนี่มี sentry หลายอันเลยทีเดียวนะโอ้แล้ว ulti เข้ามาพร้อมกันไปเลย ครับเรียบร้อย เคลียร์ทางทีมอะไร Resolute ไปได้หลายคนทีเดียวแต่โอมี turret อยู่แล้วก็เคลียร์ turret ไปหมดแล้วนะครับตอนนี้ ดีว่ายังพยายามเคลียร์คนที่อยู่ด้านใน point อยู่นะครับ ตอนนี้ แล้วก็เสียหุ่นไปก่อน แต่ตอนนี้ทางทีมกูมี Tiwter ก็สามารถที่จะ cap point คืนไปได้นะครับ Resolute ได้ไป หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ รอบนี้ถือว่าสูสีกันทีเดียวทีเดียว Resolute เลือกที่จะเข้ามาจากทางด้านล่างครับ แล้วก็เข้ามาจากทางทางด้านหน้าและด้านหลังพร้อมกันเลยทีเดียวนะครับ ก็ผัดๆไล่ยิงกันพอเขารู้ตัวก็เปลี่ยนไปอีกทางด้านหนึ่งตอนนี้ไลฮาร์ดมาแล้วครับแล้วเข้ามาโอดอปเดอะบีทมาไม่ทันแล้วก็ตายกันไปครับ Nerf This ลอยกันเข้ามาทางด้านในออต้องดืนหลบหลงโลกไลฮาร์ดรอดไปได้นะครับ ตอนนี้ทางทีมกูมี Tiwter ต้อง พยายามหาทางบุกเข้ามาและดีว่ามี ulti ครับ แต่ตอนนี้ยังไม่มีเพื่อนมานะครับ ต้องรอเพื่อนเข้ามาช่วยกันก่อน
This is gonna make you feel better.
และทางทีมเออกิลมี Tiwter ก็เริ่มบุกเข้ามาจากทาง high ground นะครับ แล้วเขาจะเห็นหรือเปล่ามีน่าจะปา skill เข้ามาให้เห็น แล้วนะครับ Hammer Down ลงมาแล้วคราวนี้เพื่อนที่เหลือก็โดดลงมาเลยครับ เข้าไปแต่ว่าก็ โดนฟาดออกมาก่อนก่อนแล้วก็ด้วยทางนั้น overtime นะครับ ทางทีมเออ Resolute ก็ cap point ไปได้ในรอบแรก
Score one to zero.
อ่าแล้วตอนนี้ก็เป็น รอบถัดสองนะครับในด่านเนปาลนะครับอ่าทางทีมกูมิ Tiwter บุกไปจากทางด้านซ้ายนะครับ เช่นเดียวกับทางนู้นที่เขาอ่าแต่เขาเลือกบุกเข้ามาตรงๆนะครับ น่าจะเข้ามาใน point แล้วดีว่าก็เข้ามาเคลียร์จากด้านข้างแต่ทางทีม Resolute เข้ามายืนใน point ได้แล้วเดี๋ยวฮอกคุกมาไม่โดนครับ ทางด้านบน point นะครับ ก็เหมือนจะ capture กัน ถ้าเปิด point เมื่อไหร่เนี่ยทาง Resolute น่าจะได้ point ไปเลย ทีมกูมิ Tiwter พยายามเข้ามาเคลียร์ครับ แต่ไม่ได้นะ อ่าแล้วกลายเป็นว่าทีมกูมิ Tiwter เข้ามายืนใน point กันก่อนทางทีม Resolute ต้องยืนถอยออกไปอ่ะแล้ว barrier แตกแล้วครับแบบนี้ก็ดันออกไปแล้วทำให้ทางทีมกูมิ Tiwter เริ่มเข้ามา cap point ได้แล้ว ทาง Resolute ก็อดครับต้องถอยกลับไป regroup กันก่อนตอนนี้ point เป็นของทาง Resolute นะครับเอ้า สลับทีมกันนะ โอเค เอา seventy-six พยายามยืนไล่ไม่ให้ทางทีมกูมิ Tiwter สามารถที่จะเข้ามายืนด้านในได้เลยทีเดียวครับแต่มีตัวนี้มีไลฮาร์ดกลางโล่กันมาก่อนทีทาง Tiwter ยืนเข้ามาจากทางด้านฮุกมาครับติดโล่ไปแล้วอาดีว่าเขาเห็นแล้วเขาก็รีบเข้ามาไล่กันเลยทีเดียว แต่ว่าดีว่าก็ระเบิดไปก่อนครับ ตอนนี้ใน point กันก็ ทางทีมอ่ากูมี Tiwter ก็เริ่มเข้ามาใกล้ๆ point ครับปาระเบิดกันเข้ามาทางด้านแนวหลังแต่ว่าเอาระเบิดเข้าโดนไปสองตัวเลยทีเดียวจากทางด้านหลัง แล้วดีว่าไล่กันมาครับโดนไลฮาร์ดไปแล้วไลฮาร์ดยังไม่ตกแบบนะพยายามเหมือนจะพยายามเอาให้ตกแบบแต่ไม่ได้แล้วก็ยิงมาจากทางหลังเขาชาร์จมาก็ยิงสัตว์ไปอย่างนี้เรียบร้อยสิครับ แล้วได้ดีว่าไปอีกคนหนึ่งมาเอาเกนจิบ้างครับเรียบดาวไว้ได้เกนจิไปนะครับเหลือตอนนี้เหลือแค่เอ่อรถฮอกคนเดียวอยู่บน point แล้วก็ได้รถฮอกไปด้วยทางทีม Resolute ก็ยังกันได้อีกครั้งหนึ่ง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับตอนนี้ทางทีมกูมี Tiwter ไม่สามารถ cap point ได้เลยแม้แต่นิดเดียว ก็จะเปลี่ยนแผนเข้ามาทางแบบไหนการลองดูกันต่อไปนะครับ ตอนนี้เหมือนกันมีการเปลี่ยนตัวมาเป็นฟาร่านะครับในรอบนี้ลองดูกันว่าฟาร่าจะเข้ามาทำอะไร ฟาร่าลอยขึ้นมาครับแล้วก็ยิงอัดเข้ามาอดิง knockback มาโอ้โหเกือบล่วงไปตก map แต่ยังไม่รอดไปนะครับฝั่งนู้นมีดีว่าไล่ยิงอยู่ไลฮาร์ดเคลียร์ไลฮาร์ดอยู่แล้วก็เซเว่นซิกพยายามจะเคลียร์ไลอ่าดีว่าไปไลฮาร์ดไปเออไม่ใช่สฟาร่า ฟาร่าก็เกือบตายแต่ฮิวขึ้นมากันก่อนครับ แล้วพยายามยิงสนับสนุนกันอยู่นะครับฟาร่าลอยขึ้นมาใน point ulti ยี่สิบเปอร์เซ็นต์แล้วครับอ่ะ Hammer Down มาครับแล้ว Drop the Beat เข้ามากันด้วยพร้อมกันเลย อ่าทางทีม Resolute ก็เข้ามากันแล้วครับตอนนี้กลายเป็นว่าก็เสียเสียกันไปหมดทางทีมกูมี Tiwter น่าจะต้องถอยกลับไปกันเลย ที่บ้านตัวเองเปล่าเอาเลยแต่ดีว่าเลือกที่จะลอยเข้ามาใน point ครับใน point มีซิเมต้าอยู่แล้วก็เสียระเบิดไปต้องยอม nerf ที่ออกมาแล้วก็ตายไป แหมได้ซิเมต้าไปแล้วกำจัดพวกกับระเบิดต่างๆหลายอย่างเหมือนกัน Overtime ครับ ทางทีม Resolute ไม่สามารถที่จะเข้ามาเออทีมกูมี Tiwter ไม่สามารถเข้ามา cap point ได้เลย และตอนนี้ก็หมดเวลาครับ แต้มแรกในแมตช์นี้เป็นของทีม Resolute
Play of the match.
และ Play of the Match นี้เป็นของจังแรดครับ นะครับปาระเบิดเข้ามาเมื่อกี้มีสิ่งแคมเปอร์ดาวน์ออกมาเหมือนกันแล้วก็ระเบิดลอยขึ้นมาเข้าไปใน point แล้วระเบิดตู้มเข้าไปกลาง point โอ้โหตายกันไปสามคน ก็เป็น combo ที่น่าสนใจนะครับเสียดายที่เกมมันกระตุกไปนิดนึง
Epic.
My genius is finally recognized.
ก็คอมเมนต์กันไปทั้งทีมเลย สำหรับด่านที่สองนะครับจะเป็น Hybrid Mode เดี๋ยวเราก็เข้ามาสู่ map เลยละกัน สำหรับด่านไฮบริดของเรานะครับ map ที่เราจะเล่นกันก็คือฮอลลีวูดอีกแล้วแหมวันนี้ฮอลลีวูดทุกเกมเลยทีเดียว ก็หลังจากฮอลลีวูดเป็น map ที่ไม่ค่อยออกมาในทัวร์นาเมนต์นี้นะครับเมื่อวานออกมาครั้งแรกแล้วก็แต่วันนี้กลายเป็นว่าฮอลลีวูดออกมาถึงสามครั้งเลยทีเดียว ก็คือทุกเกมในวันนี้เลย คนดูไม่รู้จะเบื่อกันหรือยังนะครับ ผมต้องปิดแชทไปก่อนนะครับเนื่องจากว่า ซี พี ยู ค่อนข้างที่จะโหลดก็เลยต้องขอปิดแชทไปก่อน นะครับแล้วเหมือนทั้งสองทีมจะพร้อมกันแล้วก็เราก็จะได้เริ่ม map ที่สองกัน แต่เหมือนทางทีมกูมี Tiwter จะรอขอสองนาทีนะครับ เอาไม่ทันแล้วแล้วก็เริ่มเกมกันเลยโอเค เออเอาอย่าง
Welcome to Hollywood.
อ่ะมาแล้วนะครับแบบที่สองฮอลลีวูด ในรอบนี้นะครับทางทีมกูมี Tiwter จะเป็นฝั่งบุกก่อนนะครับแล้วทางฝั่งเอ่อ Resolute เป็นทีมตั้งรับนะครับซึ่ง Resolute เอาท็อปจอนมาเล่นด้วยในรอบนี้ ก็ลองดูกันว่าเขาจะเอา turret วางตรงไหนนะแล้วเขาเขามี Symmetra ด้วยนะครับที่จะวาง sentry turret ไว้ป้องกันไม่ให้เขาบุกเข้ามา ก็จะคล้ายๆกับทีมหลายๆทีมที่เล่นแบบนี้นะครับแต่ว่าเขาไม่มีเหมยใช่ไหมล่ะที่เอามากันที่เราจะเห็นในรอบที่แล้ว
Yeah, time to heal up.
แล้วก็มามีการมาตั้งทักทายกันเลยครับโอ้โหแล้ว turret ตั้งกันหน้าบ้านอย่างนี้เลย
Think I should have to work with a street
น่าจะแค่เซอร์ไพรส์กันเฉยๆหรือเปล่า
Hey! Hello! Need healing! Hello!
แล้วก็กลับเข้ามาแล้วครับท็อปจอนเข้ามายืนตรงอะ
I foresee great
มายืนตั้ง turret จุดใหม่นะครับน่าจะเพราะว่าจุดนั้นมันน่าจะตั้งหลอกๆแค่นั้นแหละแต่เรามาดูกันครับว่าฝั่งนี้เขาจะออกมาแล้วจะโดนยิงกันกี่คน ออกมาครับโดนโอเรียบร้อยเก็บอาซีกันไปก่อนนะครับ แล้วก็บุกเข้ามา ทางนู้นไม่มีตัวยืนอยู่ด้านบนนะครับเหมือนจะมีเอ่อยืนอยู่คนหนึ่งเป็นจางแรดนะครับโอ้แล้วดีว่าก็ลอยเข้ามาเอาจางแรดไปแรกคนหนึ่งเป็นศพแรกเออดีว่าเข้ามาไฟกันกันดีว่าครับ แล้วดีว่าก็เสียหุ่นไปนะครับเพราะว่าเขาดูแต่ลังเลอยู่เอาแล้วตอนนี้มี turret เอาดีว่าเคลียร์ turret ให้ทางฝั่งบุกนะครับตอนนี้ แล้วไลฮาร์ดเข้าไปติดอยู่ในฝั่งนู้นครับน่าจะโดนชาร์จกันมาแล้วโดนชาร์จคืนไปเรียบร้อยเสียชีวิตชาร์จมาชาร์จกลับไม่โกง ทางทีมเอ่อกูมิ Tiwter นะครับเลือกที่จะเข้ามาทางด้านข้างจะเอาดีว่ามายืนยิงล่อไว้อยู่ท็อปจอนตั้งป้อมไว้กลางรถเลยครับตอนนี้และทางด้านบนนะครับก็เหมือนมีคนเอ่อสักคนไม่รู้ใครล่ะแล้ว เอ่อ ยืนไว้เอาไว้อยู่ ดีว่าได้หุ่นมาแล้วครับบุกเข้าไปพยายามที่จะเคลียร์ turret นะครับ turret ไม่รู้ยิงใครแล้วเป็น turret รู้สึกเป็นเลเวลหนึ่งด้วยใช่ไหมเนี่ย เนี่ยเขากลางโลกกันเอาไว้นะครับแล้วปล่อยให้ดีว่าเคลียร์ turret ไปโอ้ยแต่กับหูโดนผลักออกมากระเด็นไปตอนนี้ต้องรีบเคลียร์ turret นะ turret เขาจอนยิง turret ไปเต็มแล้วครับตอนนี้ โอ้แล้วตอนนี้เสียกระบวนท่าแล้วครับต้องถอยออกมาก่อนนะโอ้จะได้หุ่นดีว่าของเขาไปแล้วน่าจะได้ดีว่าด้วยหรือเปล่าเลยนะฮะปามันไม่รู้ติดอะไรเหมือนกัน cancel ไปก่อน เอาเข้าไม่ได้นะครับตอนนี้กลายเป็นว่าต้องยืนกลับมาตั้งหลักกันมาใหม่ก่อน แต่ตอนนี้ barrier ของฝั่งนู้นแตกไปแล้วครับ turret ยังยืนกัน เคลียร์เอ่อมากันอีกสักรอบหนึ่งครับดีว่าตัดสินใจที่จะขึ้นมาทางด้านบนนะครับ น่าจะโดดกันไปเอา turret หรือเปล่าไม่ใช่นะแล้วลอยกันเข้ามาไปที่ point ถัดไปเลยนี่โอ้โหมันล้วงจากทางด้านหลังเลยทีอ่ะแล้วมาเจอซิเมต้าซิเมต้าฉีดไปอย่างนี้ นะครับแล้วได้ ulti มาแล้วตรงนี้ฝั่งนู้น nerf this กันเข้ามาครับข้างในฝั่งนี้ก็ nerf this กันมาบ้างไม่โกงจริงๆตู้ปุ๊บไปโอ้โหแตกยับแบบนี้นี่ แตกไปกี่อันไม่รู้เลยทีเดียวน่าจะ play of the game กันเลยหรือเปล่า Hammer Down มาครับดีว่านอนกันมาอยู่ แล้วก็ชาร์จออกมากระเด็นออกไปถึงด้านในแบบนี้เรียบร้อยหายดีว่าตายไปก่อนนะครับตอนนี้ฟาดกันไปแล้วมีซีอ่า โอสแต่ได้ดีว่า kill ได้นะครับเพราะฮาร์ดเลยก็ไม่ค่อยมีเหมือนกัน ตอนนี้ทีมนู้นน่าจะเข้ามา capture point กันได้แล้ว แต่ตอนนี้ทางทีม Resolute ก็รีบกลับเข้ามาครับมองเห็นคอกันมาไล่ยิงครับทางทีมนี้ต้องถอยกันกันไปก่อนนะครับและโอมมีจังยัดระเบิดกันมาดีว่าไล่กันมาตายสิครับไล่กันแบบนี้ ยังสามารถที่จะต้านรถเอาไว้ได้อยู่
From light into the
แหม
you have my thanks.
นะฮะยืนพยายามยืนเข้าไปในนั้นนะครับเพื่อ contest แต่ก็ไม่ได้นะ
Deployed.
แล้วดีว่าเข้ามาล้วงทางด้านหลังอีกเช่นเดียวกันนะครับโอ้ turret วางกันบนโลกทีเดียวแต่เป็น turret เวลหนึ่งก็เคลียร์กันไม่ได้อย่างรวดเร็วนะครับเอาติดคลิปก็ต้องรีบถอยออกมากันก่อน เขามีกันทั้งทีมนะครับตอนนี้มีทั้งด้านหน้าด้านหลังและมี turret ด้วยเสียเสียดีว่ากันไป ulti กันมาอีกแล้วครับอีกดอกหนึ่งระเบิดลอยกันเข้ามาตรงนี้ระเบิดเข้าไปตูมน่าจะได้ไลฮาร์ดไปหรือเปล่าเอาเหมือนจะหลบได้เนาะ ระเบิดปาเข้าไปกันตรงนั้นครับ เจ็บกันเหมือนกันนะ เหลือเวลาอีกสามสิบห้าวินาทีนะครับตอนนี้ทางทีมคูมิติวเตอร์บุกเข้ามาได้นิดเดียวเองครับ
This will protect us.
กังชิวกันไปก่อนครับถ่วงเวลาไม่ให้เข้ามาบุกได้และการเช็คเข้าไปด้านในด้วย ทางฝั่งทีมกูมิติวเตอร์เลือกที่จะ บุกด้านหน้าด้านข้างครับเหลือเวลาอีกสิบวินาทีมีว่าไล่ขึ้นมากันก่อนแล้วก็เปิดฮิวกันมาน่าจะเข้าไปแตะเพื่อเอา overtime หรือเปล่าเอาแล้วแม่เอาดีว่ากันไปสี่วินาทีครับโอผลักออกมาจากนอก point แล้วพยายามเข้าไป ulti มามีแล้ว ulti เข้ามาไล่ยิงอะไรตรงนี้แล้วก็เพื่อเพื่อจะถ่วงเวลาเอา overtime ไม่ได้ Hammer Down ครับตรงนี้มี turret วางไว้อยู่นะครับเขาจะเอา turret ได้หรือเปล่าโอโดนกระเด้งออกมาออกนอก point ไปแล้วแล้วโดน turret ฉีดทั้งสองอย่างเลยทีเดียว เอาแรงคอครับตอนนี้ทางทีม Resolute สามารถที่จะกัน point ไปได้ครับและ overtime ก็หมดลง รอบแรกนะครับทีมกูมิวเตอร์บุกไม่สำเร็จทำให้ทางทีม Resolute ยังสามารถกันได้อยู่ถ้าทีม Resolute บุกได้อีกสักรอบหนึ่งนี่จะกลายเป็นว่าทีมกูมิวเตอร์จะต้องกลับบ้านไปเลยทันที สลับฝั่งกันบ้างนะครับตอนนี้ทีม Resolute จะเป็นฝ่ายบุกกันบ้าง มาลองดู strategy ของทางทีมกูมิวเตอร์นะครับว่าเขาจะกันอย่างไร อ่าแล้วเขาก็เลือกเอาเหมือนจะเลือกแบสเซียนมาไม่เอาฮะเปลี่ยนเป็นซิเมต้า
Hello? Anyone out there?
แต่ตัวนี้ครับน่าสนใจคือทางทีม Resolute นั้นเลือกที่จะเอาซอมบรามาเขาอาจจะเข้าไป backdoor หรือเปล่าเพราะว่าซอมบรามี skill ในการล่องหน อ่ะแล้วตอนนี้ก็เลือกตัวกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มีซอมบ้าออกมาจริงด้วย ส่วนทางทีมคอมมิวนิเตอร์ที่เป็นฝั่งตั้งรับก็เลือกที่จะเอาท็อปจอนออกมาตั้ง ป้อมเหมือนกัน ลองดูกันครับว่าท็อปจอนจะตั้งป้อมตรงไหน อาจจะเป็นแอบตรงนี้หรือเปล่านะ หรือว่าจะเล่นแบบเขาที่เอา turret ไปตั้งหน้าบ้านเขาเพื่อเก็บ ulti ไปก่อน โอ้ไม่ใช่อ่าแล้วก็แอบเข้ามาตั้งตรงนี้เลย ซึ่งมันก็เป็นจุดที่น่าจะไม่ obvious เท่าจุดเมื่อกี้หรือเปล่า แต่ว่าก็ น่าจะทำให้ช่วยได้ ulti ไปเล็กน้อย แล้วทางฝั่งบุกครับเขามีฟาร่ามาพร้อมกับซอมบ้ามาดูกันว่าเขาจะเล่นอย่าง ประตูเปิดแล้วครับจังหวะนี้เดินเข้ามากันก่อน อ่าออกมาปุ๊บยังไม่เจออะไรนะ เหมือนดูเรียบง่ายผ่านไป ตอนนั้นเขามี turret อยู่ แล้วเขาเห็น turret แล้วครับก็ยิงอัดเข้าไปเลย เรียบร้อยครับ turret ก็จากไปก่อนยังไม่ได้ยิง ใครแม้แต่นัดเดียวเลยนะ
Enemy turret down.
ฟาร่ามาครับ ยิงลอยพยายามยิงลอยเข้าไปข้างบนมีสองคนยืนอยู่ครับ knock back กันมาไม่ได้จะดันเขาเข้าไปไม่ได้ดันออกมาข้างนอก พยายามให้เขาหลุดจาก high ground แต่ไม่ได้นะครับ แล้วตอนนี้ฟาร่าก็ยิงอัดเข้าไปทางด้านบนอยู่เพื่อไล่ให้เขาลงออกมาด้านล่างมีไลฮาร์ดกลางโลกกันไว้ แต่มี contest point กันเข้ามาครับซอมบ้านะนะล่องหนแล้วแอบเข้าไปทางด้านใน
Be right back.
ตอนนี้เหมือนจะปา skill เข้าไปเพื่อจะ warp กลับมากันก่อนแล้วก็ hack ตัว heal ตรงนี้ไว้ด้วยนะครับ แล้วอีกครั้งหนึ่งเขาเข้ามา heal ยิงที่ด้านด้านหลังโอนะได้ท็อปท็อปจอคือได้ท็อปจอน่าจะได้ heal กันได้ก่อนแล้วเขาก็ไม่เห็นด้วยเรียบร้อยเราตายกันไปแหม skill warp กลับน่าจะหมดพอดี ทางฝั่งตั้งรับตอนนี้ต้องถอยเข้ามายืนที่โค้งแล้วครับ ก็อาจจะทำให้ฝ่ายบุกเข้ามาได้หรือเปล่าแต่มีดีว่ายืนอยู่ข้างบนยังกดดันไว้อยู่ไม่ให้เขาเข้ามาได้
My ultimate is charging.
และดีว่าตอนนี้ยิงเข้ามาเพื่อสู้กับดีว่าครับได้ดีว่าของเขาไป แล้วถอยออกมาแล้วตรงนี้ยังยืนเอาพยายามเอาโล่ไลฮาร์ดให้ได้ครับ หรือจะเอาไลฮาร์ดเลยนะนะเพราะยิงเข้าไปทางด้านหลัง ยิงกดดันจากทางด้านบนเลยครับมี ulti แล้วตอนนี้ เขาก็สามารถที่จะเข้ามา capture ข้างใน point ได้แล้วนะครับและดัซซี่ในความมามาเพื่อจะเอาเมอร์ซี่คนเดียวก็ถืออาจจะถือว่าคุ้มค่าหรือเปล่า เอาได้ได้ได้ turret ของเขาเข้าไปด้วยเนาะ นะครับอันนี้บินขึ้นมามีคนมาจะพยายาม contest อยู่ทาร่าพยายามเออซอมบ้าไม่ใช่ซิเมต้าพยายามใช้ contest อยู่ไม่ได้และทำให้ทางทีม Resolute สามารถที่จะเข้ามา take point ได้ครับดีว่าเข้ามาได้ได้หุ่นนี้ว่าไปแล้วแต่ให้เข้ามา contest กันมาถ้า capture ได้เมื่อไหร่ปุ๊บนี่ถือว่าจบเกมกันเลยทีเดียวแล้วมันมีเอ่อเอ่อความจำตั้งป้อมอยู่ด้านบนนะครับเคลียร์ป้อมมันไปแล้วก็พยายามเคลียร์ป้อมไป นี่ยัง contest กันอยู่ครับ แล้วก็เสียไปแล้วนะครับตอนนี้ทางฝั่งทีมกูมิ Tiwter จะสามารถวิ่งเข้ามาเอาได้ทันหรือเปล่าแต่ค่อนข้างที่จะไกลเลยทีเดียวและอีกนิดเดียวฉะนั้นเมอร์ซี่วิ่งเข้ามาพยายามต่อเวลากันไว้ก่อนแต่เมอร์ซี่มันไม่มี skill อะไรที่จะยื้อไว้ได้นานขนาดนั้นเอามีไลฮาร์ดเข้ามาแล้วนะครับแล้วตอนนี้อยู่ในผู้ร่วมทีมไลฮาร์ดเออเมอร์ซี่ยังพยายามดูกดดันอยู่แต่ทางนั้นมีการพิมพ์ จี จี มาไม่รู้ว่าเป็นคนดูหรือว่าใครนั่นแหละก็ พยายามไล่กันตีครับเมอร์ซี่เสียไปแล้วนะครับแล้วตอนนี้หมดเลย capture ได้เรียบร้อยจบเกม ทีมกูมี Tiwter นะครับต้องกลับบ้านกันไปก่อนแล้วทีม Resolute ก็ผ่านเข้ารอบในสายล่างไป
One, zero.
แหมแล้วเขาก็ลืมสลับชื่อทีมให้ผมอีกแล้วทางทีม Resolute เป็นฝ่ายชนะนะครับ Play of the Game เป็นของคันเชียครับจีว่า น่าน่าจะต้องเป็นช็อตที่ห้าตัวหรือเปล่าไม่ใช่เออ ใช่ใช่ใช่โหลดไม่ทันจริงๆเนิร์ฟดิสเข้ามาปุ๊บโดนเข้าไปสามตัว โอ้โหไล่กันยิงดูเดือดจริงๆแบบนี้ แหมแล้วไม่มีการ์ดให้ทางทีมกูมี Tiwter ไม่แต่การ์ดเดียวเลย
Epic.
Thanks for your support.
ก็จบไปแล้วนะครับการแข่งขันของวันนี้นะครับคู่นี้ก็เป็นคู่สุดท้ายแล้วขอบคุณที่ติดตามรับชม CPSK Esport Tournament ในวันนี้นะครับและดู bracket กันนะครับตอนนี้
รอแป๊บนึงครับกำลังจะอัปเดตให้
เมื่อสักครู่ ทีมกูมี Tiwter กับทีม Resolute แข่งขันการทางทีมกูมี Tiwter ตกรอบไปนะครับ Resolute จะต้องเข้าไปแข่งขันกับทีมแบสจอนในวันพรุ่งนี้นะครับซึ่งทีมที่ชนะในคู่แบสจอนกับ Resolute เนี่ยจะต้องไปเจอกับทีมไอริสฮีลิ่งที่ตกรอบมาจากทีมกูมีเคิร์สในวันนี้ไปนะครับ หลังจากนั้นทีมที่ชนะในคู่นี้ก็จะต้องไปเจอกับทีมกูมีเคิร์สในรอบชิงนะครับซึ่งจะจัดกันในวันศุกร์นี้ ก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับที่รับชม CPSK Esport Tournament นะครับสำหรับวันนี้ก็ลาไปเก็บกล่องกันก่อนแล้วก็ขอบคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ